ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับ ก็มาที่นี่นะครับ ก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ขนาด 67 คูณ 53 นะครับ ก็ได้แล้วเสร็จลงแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีมงานก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะย้ายของนะครับ แล้วก็เก็บกลับทั้งหมดนะครับ หน้างานนะครับหญ้าเทียมหมดแล้วนะครับ ปูหมดโรยเม็ดยางเรียบร้อยนะครับ ไฟ อันนี้จะเป็นตะข่ายกั้นกลางนะครับหากั้นกลางแบบเปิดม่านนะครับ ตัวเปิดม่านเนี่ยค่อนข้างยากนะครับพอรูดมาแล้วก็ มันจะมีระยะที่ต้องแบบเนี่ยฮะมันจะแอนแอนหน่อย เวลาดึงอย่างนี้ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะลักษณะของตะข่าย ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับโกเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ ที่นี่เป็นสนาม2 partition นะครับ ก็คือเปิดเตะสนามใหญ่ได้ แล้วก็เป็นสนามเล็กได้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทางสนามบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลืองานคลับเฮาส์งานห้องน้ำของทางลูกค้าเองนะครับ ก็ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับ อาจจะเปิดเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็สำหรับคนที่ต้องการเข้ามาทดสอบสนามนะครับ ที่จังหวัดลำพูนนะครับ ก็รออีกนิดนึงนะครับ ให้ทางลูกค้าเปิดสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วคงได้ทดสอบกันครับ ก็ทางบริษัททีมเทิร์ฟนะครับ จัดการเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทดสอบความนุ่มของสนามตัวหญ้าเทียม PRIDE 50 ไปที่ไหน ติดตั้งที่ไหนลูกค้าเยอะที่นั่นนะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับ ใหม่ล่าสุดจริงๆครับล้มไม่เจ็บครับ ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ